คิดว่าดีไหมครับ ถ้าสามารถลดเวลาในการติด Blacklist เครดิตบูโรจาก แปด ปีเหลือเพียงแค่ หก ปีได้ แต่เงื่อนไขเนี้ยมันสำหรับลูกหนี้ในช่วงโควิด สี่ ล้านรายเท่านั้นนะ ถ้าสนใจเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ ลูกหนี้ช่วงโควิด สี่ ล้านรายครับ เตรียมเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้เร็วขึ้นฮะ เนื่องจากตอนนี้ทางกระทรวงการคลังเขากำลังหารือกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็เครดิตบูโรนะครับ เพื่อหาแนวทางในการช่วยลดหนี้ เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ที่มันเกิดมาในช่วงโควิดครับ ให้พวกเขาเนี่ยสามารถหลุดจาก Blacklist ได้เร็วขึ้น ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ ตามเงื่อนไขของเครดิตบูโรเนี่ยกรณีที่ลูกหนี้ค้างชำระหนี้ สาม เดือนขึ้นไปแล้วก็ไม่ยอมชำระหนี้นะฮะลูกหนี้เนี่ยจะถูก list ไว้ใน Blacklist ซึ่งมีอายุความถึง ห้า ปีด้วยกัน และหลังจากหลุดจาก Blacklist แล้วนะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยยังถูกจัดเก็บในประวัติเครดิตบูโรอีก สาม ปี รวมแล้วเป็นทั้งหมด แปด ปีด้วยกัน ซึ่งทางกระทรวงการคลังเขามองว่าเฮ้ยมันนานเกินไปครับที่ลูกหนี้กลุ่มนี้จะสามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ โดยทางกระทรวงการคลังนะฮะเขาตั้งใจว่าจะลดอายุความจาก ห้า ปี เหลือเพียงแค่ สาม ปีเท่านั้น และหลังจากนั้นฮะจะเก็บไว้ในประวัติอีก สาม ปี รวมแล้วเป็น หก ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งการที่ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้หลายท่านก็อาจจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันอาจจะทำให้ลูกหนี้เหล่านี้เสียวินัยทางการเงินหรือไม่ ทางรัฐเองเขาก็มองว่าไม่น่าจะส่งผลนะฮะ เนื่องจากลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบมาจากช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ถึงแม้ว่าลูกหนี้กลุ่มนี้จะสามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้เร็วขึ้น แต่ทางเครดิตบูโรเองเขาก็มองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่ดีครับ เนื่องจากสถาบันทางการเงินนะฮะเขาก็มีกติกาในการเข้าถึงสินเชื่อที่ค่อนข้างเข้มงวดนั่นเองครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ สุดท้ายครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสปริงของเราด้วยครับ